ยิ่งเล่นยิ่งมันนะครับเล้าใจ เล้าใจนะครับ <laughs> กินสนั่นนะครับวันนี้ฉะลุงพลนะจนลุงพลเฝเลยนะครับ แหมลูกแดงแจ๋เลยลูกสนุกพี่น้อย <laughs> ลูกแดงโอ้ยอย่าขึ้นอย่าขึ้นมาขึ้นมาอย่า
แรงก็ไม่เหลือ
โอ้กูเปิดอย่างนี้ ไม่หมดก็เหลือน้อยไม่หมดก็เหลือน้อยหรือจะไม่เหลือเลยโดนไปแล้วหนึ่ง ต้องโดนเขานำก่อนตลอดนะครับ ไม่โดนนำแทงไม่ได้ มันไม่คึก ลูกนี้กันนะครับ ดูน้ำหนักนะครับในการกัน ไอ้ห่าทำไมกิ๊กเนี่ยติดชิ่งเลยนะ โอ้โหทำอะไรเราไม่ได้นะครับ เราเป็นคนดวงดีนะครับ โอ้โห จะกันยังไง จะกันยังไงอ่ะโอ้โห เรียบร้อยทีหลังอย่าไปกันนะครับอย่างเงี้ย อ่อนใจ <laughs> แทงไปได้ยังไงแทงอย่างนั้นนะ เอาเข้าไป ไม่ลงนะเอ้ย
เกือบไม่ลง
เจอไปสองแล้วนะครับ โอ้โห เจอสามแล้วครับโอ้โหตัวสวยอีก น่าจะอ่วมนะครับตอนนี้ วันนี้ไม่ดื่มนะครับ ไม่ดื่มน้ำเก๊กฮวยครับโอ้ยสติสตังอยู่ครบ อะไรสิ น่าจะชมพูนะดูทรงแล้วนะ มาดีเหลือเกินครับเปิดฉากซัดสี่เลยนะครับ ได้แค่สี่นะครับ ทำตัวไว้ให้เราด้วย เลย
น่ารักพี่
ได้หาอะไรล่ะอ้วมมาดิ
หลังเลยเรา
เฮ้ย อย่าออกมานะอย่า เฮ้ย ก็ยังยากนะครับ เฮ้ย ห้า เปิดฉากเจอไปห้าลูกแล้ว หนักแล้วครับตอนนี้ สถานการณ์คือเข้มข้นแหละ
โอ้โห
ไม้กระเทือนนะครับเมื่อกี้
ตรงไหนตรงนั้นเลย
เลือดเข้าตาเราเช็ดเลย เลือดเข้าตาแล้ว เหรอ ไม่ได้ไป พรุ่งนี้ โอเค เท่าไหร่นะ
อ่า
โอ้ย โอ้ยคำว่า โอ้แล้วก็กันไม่ได้นะครับลูกนี้อยู่ที่ดวงแล้วครับพี่เพราะลูกนี้นี่ โอ้ ใครมันจะไปกันได้ลูกเนี้ย โอ้โหถ้าไม่ใช่ผมนี่กันไม่ได้เลยนะ โอ้ยากชิบหายโอ้ใครมันจะไปกันได้ลูกเนี้ย โอ้ยเขาดึงลงไปนุกหรือเปล่าครับ ผมนึกก็โดนน้ำตานะตอนแรกอะ เฉียดไป โอ้มิลลิมิตเดียวอะ ชิบหาย ยังไม่มีโอกาสตอบโต้เขาเลยนะครับตอนนี้โดน6โอ้
กินเรื่องเรียบร้อย
กินเหลืองอีก7หน้าโดนไป10อะ แบงค์500กระจุยอะอันเนี้ย เท่าไหร่แล้วพี่
โอ้
ดูลุงพลวางแผนแล้วนะครับจะเอาข่าวไอ้ตรงนู้นนะครับไม่งั้นก็จะสนุก หลังชมพูนะครับ โอ้พอดีเลยนะ
ถึงเป๊ะ
แม่นมาก ไอเหลี่ยมพอดีนะครับ
ไม่หมดก็เหลือน้อย
ไม่หมดก็เหลือน้อยเกมเนี้ย อาจจะไม่เหลือเลย ขึ้น
ยังปานนี้
โอเคเหมือนไม่ลงอะ
เจ็ดดิก็ ไอ้ชุดนึงอะเหลืองชุดนึงอะ
เหรอ แย่แล้วเราอะ
ก็ห้าเอาลงอีกชุดนึงเป็นเจ็ดแล้ว
ใช่เหรอวะ
เอา
แรกแล้วแรกแล้วห้า
ห้าแล้วก็ลงไปชุดนึงไง
ก็ลงไปชุดนึง
บ้าเรานับ5ไปแล้วหรือเปล่าแดงอะ
ก็ห้าอยู่
เอาได้โอ้พี่คอยย้อนกล้องดูให้ผมด้วยนะครับ
ดูได้
ไม่รู้โดนหรือเปล่า
ดูได้
ตอนนี้เท่าไหร่แล้ว
แต่แล้ว
8อะไรวะ8 เม็ดนะไม่แดงเราไม่ได้สักเม็ดนะตอนนี้ โอ้ย หมดแรงเลยนะครับตอนนี้
โอ้โหตัวให้เขาอย่างดี
ทำให้เราฝ่อไปเลยนะครับเอายิง
ตัวอย่างดีเลย
กลางรู
ลูกนี้ต้องตะปูฉีกตะปูถอยหลัง
ตัวยังสวย
เหลือ7
โอ้ ตัวนี้ยังแบบเทพเจ้า
ลงนี้
แย่แล้วครับตอนนี้ กิ๊ก ชมพูช่วย อ๋อแก้เลย แม่นอีกด้วยนะ ลุกกลับด้วยนะ
ต่อไหม 8เกี่ยวนี้ก็ไป
หมดแรงแทงเลยนะครับ โอ้
กิ๊ก
เขาเราออกเจอเขาอีก เจอซ้ำอีกตอนนี้ไม่ได้เขาสักเม็ดนึงนะครับ โอ้โห
9
แบงค์500น่าจะกระจุยนะครับ
โดนคืนทีเดียว
น่าจะโดนทีเดียวอ่วมเลยนะครับเรา
9
โดน9แล้ว เสียงหายดังเลย
ถูกเยอะ8
เกี้ยว
โอ้
เจ็ด แม่เริ่มดังขึ้นมาแล้วเฮ้ย
ลูกฟุกอ่ะ
ได้ลูกตั้งใจ2ลูกไป เริ่มมีเสียง
เป็นเสียงใช่ไหม
โอ้โห เท่าไร7
เดี๋ยวเป็น8เซ่
8เหรอ เริ่มมีเสียง7 7 5
35
ก็ไปแค่30 30 300พอเอาพี่ติดผมไม่ลุงอ่ะ โอ้ย โอ้ยลูกนี้ EP นี้นะครับเราจะเอาลงหรือเปล่าโดนยับเลยนะครับโอ้เขินเลยนะครับโอ้